สูตรนี้ลองไปทำกันดูนะคะ อร่อยมากๆเลยสำหรับใครที่มีปัญหาในเรื่องของระบบขับถ่ายนะคะ ลองไปทำดูสัก7วันนะคะ สูตรนี้นะคะจะช่วยทำให้ลำไส้ของเรานะคะทำงานแบบปกติได้เลยสำหรับใครที่ไม่อึไม่ถ่ายเป็นเวลาแบบนี้ค่ะ ก็สามารถที่จะลองสูตรนี้ได้เลย วิธีการทานก็ง่ายมากทุกคนบอกเลยต้อยวาไรตี้40
สวัสดีค่ะทุกคนนะคะพบกับ
up อีกแล้วจ้า วันนี้นะคะเจ๊มีสูตรดีท็อกเป็นสูตรเด็ดสูตรฮิตนะคะ ซึ่งตัวเจ๊เองนะคะ เมื่อก่อนตอนที่เรายังเป็นสมัยสาวๆอยู่นะ ก็ได้ลองสูตรหลังจากที่เราตื่นนอนค่ะ เราก็ซัดไปเลยค่ะ1แก้วนะคะสำหรับสูตรนี้ ซึ่งสูตรนี้นะคะ มีส่วนผสมไม่กี่ตัวเท่านั้นเองมีแค่4ตัวแล้วก็หาได้ง่ายๆสบายมากเลยนะคะ สูตรนี้นะคะก็จะประกอบไปด้วยนม นี่นะคะนม โยเกิร์ตรสธรรมชาติ แล้วก็น้ำผึ้งดอยคำหรือว่าเป็นน้ำผึ้งยี่ห้ออื่นก็ได้นะคะ ได้หมด แล้วก็มะนาว1ลูกค่ะ ต่อไปนี้เรามาทำกันเลยค่ะ เราจะใช้โยเกิร์ตแค่ครึ่งถ้วย
เท่านั้น ครึ่งถ้วยนะคะ เทลงไปเลย นมครึ่งหนึ่งครึ่งถ้วยนะคะ ครึ่งกล่องครึ่งกล่อง นี่นะคะก็ได้แบบนี้ ต่อไปก็เป็นมะนาว เอาเม็ดออกแล้วนะ ทีนี้มาถึงน้ำผึ้ง น้ำผึ้งสัก2ช้อนชา จากนั้นเราก็คนนะคะ คนให้เข้ากัน น้ำเขานะคะ ลักษณะเนื้อของเขานะคะ ก็จะเป็นเนื้อข้นๆแบบนี้ ตักขึ้นมาก็คือแบบข้นเลยอะ
นี่นะคะ จากนั้นเดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่า แล้วขั้นตอนการทำก็ง่ายมากทุกคนเอาลองเอาไปทำกันดูนะคะ หลังจากที่ตื่นนอนนะคะ ก็ทานได้เลย คือหลังจากตื่นนอนก็เอาผสมกันแล้วก็ทานได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะชิมให้ดูว่ารสชาติมันเป็นยังไง เดี๋ยวบอก อร่อย ถ้าเกิดสมมุติว่ามันเปรี้ยวไม่พอ1ลูกเนี่ย มันเปรี้ยวไม่พอใส่น้ำมะนาวเพิ่มก็ได้นะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะทุกคนสำหรับใครที่เอาไปทำตามที่เจ๊แนะนำนะคะ ก็ฝากทุกคนนะคะคอมเมนต์เข้ามาให้กำลังใจเจ๊บ้างนะคะว่าเฮ้ยมันดีหรือว่ามันไม่ดียังไงนะคะสำหรับใครที่มีสูตรดีท็อกดีๆนะคะ ก็ฝากบอกเจ๊มั่งนะกระซิบบอกกันมั่งนะว่าสูตรไหนดีเจ๊จะได้เอาไปทานแล้วก็หุ่นจะได้ดีบ้างนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เพื่อเป็นกำลังใจให้เจ้แล้วก็ทีม Variety40up ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้เจ้และทีม Variety นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ